ไทยลีก 3 เปลี่ยนภาพเพจเฟซบุ๊กจากกองสลากพลัสลีกมาใช้ภาพไทยลีก 3 ตามเดิมหลัง CEO นอตโดนตั้งข้อหาจาก DSI จากกรณีที่นายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือนอทกองสลากพลัสประธานกรรมการบริหารบริษัทถูกกรมสอบสวนคดีพิเศษกระทรวงยุติธรรมเรียกให้เข้ารับทราบข้อกล่าวหา ในคดีฟอกเงินและคดีจัดให้มีการเล่นการพนันดูเหมือนจะมีผลกระทบมายังวงการฟุตบอลไทยเช่นกันเพราะก่อนหน้านี้กองสลากพลัสได้เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักของศึกไทยลีก 3 ฤดูกาล 2022-23 ล่าสุดเพจ Facebook ไทยลีก 3 ได้เปลี่ยนภาพของเพจจากเดิมที่เป็นกองสลากพลัสลีกกลับมาใช้ไทยลีก 3 หลังจากเกิดเรื่องดังกล่าวแต่ชื่อของเพจยังคงใช้คำว่าไทยลีก 3 กองสลากพลัสลีกตามเดิม ซึ่งเงินสนับสนุนสำหรับสโมสรในไทยลีก 3 ต้องรอดูว่าผู้ดูแลสิทธิประโยชน์อย่างแพนบีจะมีการชี้แจงถึงผลกระทบหรือไม่อย่างไรก่อนหน้านี้บิ๊กแชมป์กรวีปริศนานันทกุลรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยลีกได้ออกมาบอกแล้วว่า ไทยลีกพร้อมทำตามคำสั่งหากต้องปลดกองสลากพลัสจากการเป็นผู้สนับสนุนไทยลีก 3 แต่ตอนนี้ต้องรอดูอีกครั้งถึงกฎระเบียบเพราะนอทกองสลากพลัสยังไม่ได้ถูกตัดสินจากศาลว่ามีความผิด